หวังความสำเร็จเพียงชั่วข้ามคืน ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็อยากจะหวังผลลัพธ์ที่มันยิ่งใหญ่ คนสำเร็จไม่มีทางคิดแบบนี้ คนสำเร็จไม่มีทางมาหวังอะไรแค่ชั่วข้ามคืนฉันทำวันนี้พรุ่งนี้ฉันต้องรวยฉันขายของออนไลน์เดือนนี้เดือนหน้าฉันต้องรวยฉันขายของออนไลน์3 เดือนฉันต้องได้100 ล้าน ไม่มีทาง ไม่มีทางครูบอกตรงๆเลยใครที่ motivate คำพูดสวยๆหรูๆหราๆแบบนี้ให้กับคุณฟัง คุณอย่าเชื่อ คุณจงใช้วิจารณญาณ ในการรับฟัง ดีๆ3 เดือน100 ล้าน3 เดือน200 ล้าน ไม่มีอยู่จริงถ้าพื้นฐานจากคนที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอยู่จริง และคนสำเร็จเขาจะไม่พูดแบบนี้และคนสำเร็จเขาจะไม่คิดแบบนี้คนสำเร็จเขาจะ ไม่แบ่งปันแบบนี้ด้วย